น้องพายุฟินกับหิมะสุดๆ ทั้งนอนทั้งกลิ้ง และคลิปฮากับคุณย่า ขอเร็วหน่อยครับ ทริปปีใหม่ของครอบครัวชมพู่อารยา และน็อตวิศรุตสามีสุดหล่อที่แท็กทีมครอบครัวใหญ่ไปเที่ยวฟินแลนด์ สัมผัสความหนาวแบบอากาศติดลบ และตะลุยหิมะกับการเล่นสกี มีภาพออกมาหลายโมเมนต์ด้วยกัน ทั้งภาพของแม่ชมกับแฟชั่นสุดปัง หรือจะเป็นภาพของพ่อน็อตที่สอนลูกๆเล่นสกีและภาพน่ารักน่ารักของสายฟ้าพายุที่ดูจะสนุกสนานกับการนอนเล่นหิมะอย่างเพลิดเพลิน และหนึ่งในโมเมนต์ที่น่ารักก็คือคุณย่าอุไรวรรณกับหลานพายุที่บอกเลยว่าเป็นภาพน่ารักคูณสองจริงๆ เป็นคลิปที่คุณย่ากำลังลากกระดานเลื่อนบนหิมะให้กับพายุอย่างน่ารัก พร้อมกับเสียงของพายุที่บอกว่าคุณย่าเร็วๆหน่อยครับ จากนั้นคุณย่าก็เร่งสปีดการเลื่อนไปมาหลายรอบหลายคนเห็นโมเมนต์นี้แล้วต่างพากันยิ้มขำไปกับความน่ารักของคุณย่ากับคุณหลานจริงๆ ทริปนี้ใครสนุกสุดก็คงต้องมอบมงให้กับน้องพายุไปเลยจ้า
ขอเร็วหน่อยครับ ขอเร็วหน่อยครับคุณย่า คุณย่าบอกเหนื่อย
เห็นหน้ายัง
จ้า
ยุ เป็นลม
นายยุจะไปเล่นเอง
ยุเล่นเอง
ได้เหรอคะ ใช่ยัง ไม่รู้ตกลงไหม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ